หมัดเด็ดมวยไทย ที่เด็ดมวยเน้นๆ ชัดเจน ทันใจ ฟอร์มมวยทุกคู่ ทุกสนาม จากเหล่าเซียนมวยมาประสบการณ์ กลุ่มรับฟังมวยหูฟรีทุกวัน บอกบรรยากาศสดรวดเร็ว ทันใจ สัมผัสความมันไปพร้อมๆกันได้ที่ หมัดเด็ดมวยไทย
สวัสดีครับสวัสดีพี่รักแฟนบัตรแฟนมวยทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับหมัดเด็ดมวยไทยบาโอโคราชนะครับวันนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ของทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้เก้าคู่นะครับช่วงแรกสี่คู่ถ่ายทอดสดเอ่อเริ่มทำการแข่งขันที่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปหรือว่า สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับแล้วก็ช่วงที่สองครับเริ่มทำการแข่งขันที่เวลาสองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะครับใครยังไม่มีข้อมูลมวยกดไปลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดครับชี้ตัวนำไปก่อนแพ้ชนะอีกเรื่องอยู่ที่กระดูกการเล่นของท่านนะจ๊ะหูไวตาไวด้วยนะครับสมาชิกช่วงนี้นะครับโอ้โห อยู่ตัวถูกก็ต้องออกตัวบางทุนอะไรก็เกิดขึ้นได้หมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้ง นะครับรับเสื้อสวยๆจากหมัดเด็ดมวยไทยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ นะครับแล้วก็แก้วน้ำกระเป๋านะครับฟังรายเสียงกันฟรีๆนะครับสอบถามแอดมินได้เลยครับข้อมูลอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย นะฮะ อัปเดตอยู่ตลอด นะครับวันนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่เวทีมวยราชดำเนินวันพุธที่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเริ่มทำการแข่งขันที่เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปสี่คู่แรก เอ่อคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับโปเต้กรวยในเมืองยิมหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เจอกับเอตันลูกสวน นะครับคู่ที่สองเอ่อเลือดสิงห์ทออ่างทองหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เจอกับซุปเปอร์บัสวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับรองคู่เอกในรายการครับชูทรัพย์สอสละชีพหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ต่อน้ำหนักให้ธงไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม นะครับ คู่เอกนำรายการครับพายพยัคฆ์สอสมหมายครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เจอกับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ นะฮะ แล้วก็คู่ที่ห้าในรายการครับทองแสนขันเซเว่นป๋องเซเว่นฟาร์มหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เจอกับทัพหน้าสิทธิ์ครูเพียร เอ่อเดริสฮอนเนอร์มวยไทยครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เจอกับกล้าพเด็จลูกสวน นะฮะแล้วก็เพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เจอกับวันพเด็จลูกสวนครับ รองคู่เอกครับโปรสิทธิ์ไทยแลนด์ครับโปรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เจอกับเพชรแสนคมสอสมหมาย คู่เอกนำรายการมาแล้วครับโมฮอกโมบางกะปิครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เจอกับโล่ทองกรวยในเมืองยิมนี่คือคู่มวย ศึกมวยไทยพลังใหม่เวทีมวยราชดำเนินนะครับของทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้น่าดูมากๆก่อนจะมาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับชี้ตัวนำไปก่อนแพ้ชนะอีกเรื่องอยู่ที่กระดูกการเล่นของท่าน นะครับในกลุ่มหมัดเด็ดมวยไทย วี ไอ พี มีทุกอย่างครับเสื้อสวยๆครับกระเป๋าแก้วน้ำนะครับแล้วก็ฟังรายเสียงกันฟรีๆนะครับอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วกันนะฮะนะฮะมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยติดดาวอยู่ในนู้นเลยครับกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลย ช่วงแรกสี่คู่เข้าสู่ทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบไปกันยาวๆเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งในรายการครับโปเต้กรวยในเมืองยิมครับร้อยสามสิบปอนด์เจอกับเอตันลูกสวนนะครับโปเต้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบุตรเมืองเลยครับกรวยในเมืองยิมนะครับอยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับเอตันลูกสวนก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนครับ สุขสวัสดิ์สิบสี่อยู่กับผู้จัดการฟาอีทครับโปเต้เตะหนักต่อยแรงสมอง ไอ คิว มวยดีครับแต่หัวใจยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ เอตันนี่หัวใจดีครับกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีครับการยืนระยะนี่ยังดูยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ นะครับต้นๆนี่ไปก่อนฝีมือทางมวยนะครับผมมองไปที่เจ้าโปเต้กวยในเมืองยิมไปก่อนอย่างแน่นอนแพ้ชนะอีกเรื่องนะจ๊ะ นะครับคู่ที่สองครับเลือดสิงห์ทออ่างทองครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เจอกับซุปเปอร์บาสวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ซุปเปอร์บาสพญาหนอนยิมฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพรานยี่สิบหกเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยพี่โอมนะครับวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ เลือดสิงห์ทออ่างทองนะครับก็ เลือดสิงห์นะครับของสวนภูรีสอร์ทเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีครับแต่การยืนระยะผมมองดูยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับเป็น เอาง่ายๆพูดกันง่ายๆนะครับเป็นนักโทษนะครับแต่ว่ามีสิทธิ์ออกมาทำการแข่งขันข้างนอกนะครับนักโทษชั้นดีนะครับเป็นนักกีฬาด้วย นะครับเจอกับซุปเปอร์บาสซุปเปอร์บาสนะครับ สมอง ไอ คิว มวยดีครับแต่ว่าโดน เวลาโดนจังๆก็ร่วงเหมือนกันนะฮะ แต่ส่วนตัววันนี้นะครับผมชอบไปที่ซุปเปอร์บาสวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับผมมองดูการยืนระยะ การออกอาวุธการชกมวยต่อเนื่องกว่านะครับดูดีกว่าอย่างแน่นอนครับ รองคู่เอกช่วงแรกครับชูทรัพย์สอสระชีพหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเจอกับธงไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะครับชูทรัพย์ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่ออิทธิพร นะครับอยู่ที่ สารคาม นะครับเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีครับปะทะมาหมดแล้วนะครับธงไทยก็กลับมาหายใจห้ายกนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหนักแรงครับบูดุดันหัวจิตหัวใจดีใช้ได้ ผมมองดูการยืนระยะของเจ้าธงไทยยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไฟล่าสุดก็ชนะนอกนะ ชูซับนี่ผมมองดูการยืนระยะดีกว่าเตะตั้งขวางคาสมอง ไอ คิว มวยนี่ดีกว่านะครับชกมวยห้ายกอยู่ต่อเนื่อง นะครับชูทรัพย์สอสละชีพ นะครับ มาต่อกันที่คู่เอกนำรายการครับพายพยัคฆ์สอสมหมายหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เจอกับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะครับสูงยาวเขาดีถูกคู่ครับ คู่นี้เจอกันมาแล้วครับเบียดเอียดอาร์ตชิงดำยันยกห้านะครับพายพยัคฆ์กับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับพายพยัคฆ์สอมาตุมินตุนินเดิมครับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยในหัวดอนสุราษฎร์นะครับ นะครับสูงยาวเข่าดีกันทั้งคู่ครับ นะครับสูงยาวเข่าดีกันทั้งคู่นะครับ การยืนระยะผมมองดูพายพยัคฆ์ดีกว่านะครับเตะตั้งขวางคาเข่าในชวนทะเลาะไม่เลิก นะครับรู้จังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาครับบุญชูฝีมือสมองไอคิวมวยดีขวางหน้าดันแทง นะครับแต่ผมมองดูแล้วชกลาดดำเนินเนี่ยพายพยัคฆ์เป็นตัวเดินทำเนี่ยมองเห็นชัดกว่าครับพายพยัคฆ์สอสมหมาย มาต่อกันที่คู่ที่ห้าในรายการครับช่วงที่สองเริ่มทำการแข่งขันที่เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับพักครึ่งชั่วโมง นะครับแล้วก็มาเจอกันนะครับทองแสนขันป๋องเซเว่นฟาร์มครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เจอกับทัพหน้าสิทธิ์ครูเพียร นะครับถูกคู่ถูกเวลาครับเพราะว่าทัพหน้ากับการยืนระยะไม่ค่อยดีครับ อยู่ที่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ครูเพียรนะครับหัวตะพานอำนาจเจริญทองแสนขันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพี่ป๋องเซเว่นฟาร์มครับอุตรดิตถ์ นะครับอยู่ทางเหนือเลยนะครับต้นต้นนี่เสียวเลยนะครับทองแสนขันหนักแรงครับปลายปลายนี่เหี่ยวครับความเป็นมวยน้อยครับแต่ว่า ผมมองดูแล้วนะครับการยืนระยะมวยห้ายกดูดีกว่าครับทัพหน้าสิทธิ์ครูเพียรนี่ชกมวยมาเยอะแล้วนะครับกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีครับแต่การยืนระยะครับฟิตซ้อมน้ำเลี้ยงหน้าเสือตัวเงินนี่ไม่มี นะครับวันนี้ส่วนตัวผมมองไปที่เจ้าทองแสนขันป๋องเซเว่นฟาร์ม นะครับ แล้วก็คู่ที่หกในรายการครับเดชฤทธิ์ฮอนเนอร์มวยไทยเจอกับกล้าพเดชลูกสวนนะครับเดชฤทธิ์ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ฮอนเนอร์มวยไทยฝีมือสมองไอคิวมวยดีครับต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกร้อยยี่สิบสองปอนด์เจอกับกล้าพเดช กล้าพเดชลูกสวนนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนครับกับผู้จัดการฟาอีสนะครับอยู่สุขสวัสดิ์สิบสี่หัวจิตหัวใจไม่ต้องเป็นห่วงครับ กล้าพเด็จนะครับกล้าแลกกล้าบวกกล้าออกอาวุธอย่างแน่นอนนะครับต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกกันทั้งคู่ส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้ากล้าพเด็จลูกสวน นะครับการฟิตซ้อมน้ำเลี้ยงหน้าเสือตัวเงินนี่มีสู้อย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวครับได้เปรียบครับทำนิดทำหน่อยไปราคาวิ่ง แล้วก็คู่ ที่เจ็ดในรายการครับเพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เจอกับพันวันพเด็จลูกสวน เพชรคีรีฝีมือสมองไอคิวมวยนี่ดีครับแต่ว่าการยืนระยะไปปลายดูไม่ค่อยดีเลยเมื่อก่อนนี่โอ้โหฟอร์มสดมากๆวันพเด็จลูกสวนวันพเด็จตอหนองสะพานนะครับโอ้โหเก่าเกมหลายขามเลยเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าบวก นะครับไม่ต้องกลัวเลยออกอาวุธคมหนักแรงครับรู้จังหวะออกรู้จังหวะฉาย นะครับฝีมือทั้งคู่ครับวันนี้ผมมองดูการยืนระยะของวันพเด็จดูดีกว่านะครับอาวุธหนักแรงครับลุ้นนับลุ้นน็อกด้วยครับเพชรคีรีมีแต่ฝีมือครับเตะแล้วก็ตั้งเตะแล้วก็ตั้งเฉยๆนะครับเป็นทรงถอยๆด้วยนะครับแฟนมวยไม่ไม่ชอบยอมรับหรอกครับ มวยถอยช่วงนี้ ส่วนตัวชอบไปที่วันพเด็จ ลูกสวน นะครับรองคู่เอกช่วงที่สองครับโปรสิทธิ์ไทยแลนด์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เจอกับเพชรแสนคมสอสมหมาย โอ้โหถูกคู่ถูกเวลาครับอีกคนฝีมือดักเตะดักแทงอีกคนเดินบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจ นะครับ โปรสิทธิ์ไทยแลนด์ครับนะครับซ้อมอยู่ที่ พี่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับอยู่ทางเหนือเลยนะครับบางครั้งก็เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่ พี เค นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับ เจอกับเพชรแสนคมสอสมหมายฝีมือสมอง ไอ คิว มวยดีครับอาวุธ ร้ายกาจมากๆนะครับผมบอกเลยเจ้าเพชรแสนคม นะครับ ส่วนตัวคู่นี้มองทางมวยไปที่เจ้าเพชรแสนคมครับเตะตั้งขวางคานะครับออกอาวุธทำยังไงก็ ราคาค่อยๆขยับกินไปเรื่อยๆนะครับส่วนตัวชอบไปที่เพชรแสนคมสอสมหมาย คู่เอกนำรายการครับโมฮอคเงาะบางกะปินะครับเจอรุ่นน้องโลเงินกรวยในเมืองยิมร้อยสามสิบหกปอนด์ครับโมฮอคเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันแต่ต้นๆนี่โดนอะไรก็หล่นก็หลับได้ง่ายๆนะครับเจอกับโล่ทองกรวยในเมืองยิม เข่าในบูดุดันทรงเดียวกันนะฮะ โมฮอคกระดูกมวยดีครับแต่ว่าหลังๆโดนมาก็ล่วงง่ายๆนะครับโลทองก็ฟอร์มสดนะครับช่วงนี้สดมากๆนะครับได้ได้มาชกเป็นคู่เอกร้อยสามสิบหกปอนด์ นะครับ เก๋าเกมด้วยโมฮอคล็อกลัดมัดตีเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวคู่นี้นะครับผมมองไปที่มวยรองรองไปที่ เจ้าโล่ทองกวยในเมืองยิมครับหนุ่มสดกว่านะครับหนุ่มสดกว่านะครับเร่งทีไรก็ผ่านไม่ต้องไปฟัด ฟัดเข่ากับรุ่นพี่ยังไงก็สดใสเบเบอร์ครับโล่ทองกรวยในเมืองยิม ครบถ้วนกระบวนความครับนี่คือมวยรักมวยชอบทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพลังใหม่เวทีมวยราชดำเนินของทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับ วี ไอ พี อยากรู้ข้อมูลก่อนใครครับมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยติดดาวกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมด เดี๋ยวผมจะมาทวนครับมวยรักมวยชอบนะครับเก้าตัวรวดเลยนะครับอยากรู้ข้อมูลอัปเดตอย่าลืมกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์แล้วกัน นะครับวันนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับวันพุธที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ที่หนึ่งครับโปเต้กวยในเมืองเยี่ยมครับเจอกับเอตันลูกสวนส่วนตัวคู่นี้ชี้ตัวนำไปก่อนนะครับผมชอบไปที่โปเต้กวยในเมืองยิม เลอสิงห์ทองอ่างทองครับเจอกับซุปเปอร์บาสวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ครับผมชอบการยืนระยะหนุ่มสดของเจ้าซุปเปอร์บาสนะครับชูซับสอสลาชีพทับต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้ธงไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับผมชอบไปที่เจ้าชูซับครับการยืนระยะมวยดีกว่า พายพยัคฆ์สอสมหมายเจอกับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะครับส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่พายพยัคฆ์ครับ เตะตั้งขวางคาออกอาวุธชัดเจนกว่าอย่างแน่นอนครับ ทองแสนขันป๋องเซเว่นฟาร์มเจอกับทัพหน้าสิทธิ์ครูเพียรนะครับส่วนตัวคู่นี้ต้นๆลุ้นไปที่ทองแสนขันป๋องเซเว่นฟาร์ม เดลิทฮันเนอร์มวยไทยเจอกับกล้าพเด็จลูกสวนนะครับส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้ากล้าพเด็จลูกสวนครับอาวุธหนักแรงกว่า เพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มครับเจอกับวันพเด็จลูกสวนนะฮะวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่วันพเด็จครับลูกที่เด็ดที่ขาดดีกว่าอย่างแน่นอน โปรสิทธิ์ไทยแลนด์เจอกับเพชรแสนคมสอสมหมายครับส่วนตัวผมชอบไปที่เพชรแสนคมสอสมหมายนะครับเตะตั้งของคาฝีมือทางมวยอาวุธร้ายกาจนะครับลำหับลำโค่นดี โมฮอคเงาะบางกะปิเจอกับโล่ทองกวยในเมืองยิมนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าโล่ทองกวยในเมืองยิมนะครับสดกว่าหนุ่มกว่าอย่างแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกครั้งที่เข้ามารับชมคลิปทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยด้วย เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ